สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภัคพลเมืองโคตร อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับห้า เลขที่สิบเจ็ด วันนี้ผมจะมาท่องบทอาขยานเรื่อง พระอภัยมณีตอน สุดสาครเข้าเมืองการเวกครับ บัดเดียวดังงังเงงวางเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแลชะแงหาง เห็นโยคีขีดรุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมัก จะเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา แม้นใครรักรักมั่งช่างช่างตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนาลาน้ำรู้สิ่งใด ไม่สู้รู้วิชา รู้รักษา ตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรักเป็นสังสิง พอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดี รูปโยคีหายวับไปกับตา ขอบคุณครับ
ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอรณิชา พุทธสาเดช อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับห้า เลขที่ยี่สิบเจ็ด วันนี้หนูจะมาท่องบทอาขยาน พระอภัยมณี ตอน สุดสาครเข้าเมืองการเวกค่ะ บาดเดียวดังงังเง งวังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแล ชะเง้หา เห็นโยคีขี่ลุงพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพต แล้วสอนว่าอย่า ไว้ใจ มนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหนือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งใน น้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดา รักมา เป็นผล แม้นใคร รัก รัก มั่งชังช่างตอบให้รอบคอบคิดผ่านนานานา รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอา ไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมลักษ์เป็นศักดิ์ศรี พอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดี รูปโยคีหายวับไปกับตา ขอบขอบคุณค่ะ